เปิดใจเง็กกัลยาถูกพรากลูกออกจากอก พรากลูกออกจากอกถูกกีดกัน สิบ ปี เปิดใจเง็กกัลยามีรักใหม่คบนาน สิบแปด ปี หลังผิดหวังอดีตสามี ตาดุเลยทำให้ผู้ชายกลัวไม่มีใครมาจีบ อันที่จริงแล้วเขากลัวและเลิกไปตายแน่เลย แต่จริงๆไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะคะ ตรงกันข้าม คือเลิกแล้วเราไปเลยเปิดเผยเรื่องของอดีตสามีเง็กกัลยา อดีตสามีนั้นเขาเป็นคนที่สนุกเจ้าชู้ เราเป็นคนไม่ตามไม่หวง อยากไปไหนเชิญเลยตามสบาย เราดูเป็นคนตามวีนใช่ไหม แต่ไม่ตามไม่วีนอะไรทั้งสิ้น พอเรารู้เราก็ไปของเราเองดีกว่า เลิกเลยไปตามทางของเรา ไม่รู้หรอว่าเขาเจ้าชู้ทางด้านเง็กตอบว่ารู้สิแต่มันไม่ชัดเจน พอมารู้มันรับไม่ได้ คนเราเจ้าชู้ได้เจ้าชู้ในมุมหนึ่ง แต่ไม่ใช่อยู่ๆหายไปเลย เจ้าชู้ก็ต้องกลับบ้าน บอกเราว่าไปที่นี่ แต่วันอื่นมารู้ มาถามลูกน้องเนี่ยไม่ใช่แล้ว มันก็เริ่มรู้ แล้วคนเราความอดทนมีขีดจำกัด อย่างนี้ไม่รู้ก็ดีกว่าไหม คุณไปอาบอบนวดหรืออะไรก็เรื่องของคุณ แต่อย่าให้เรารู้ชัดเจนอะไรมากมาย เสียความรู้สึก มันมีเรื่องราวแปลกๆมา ตื่นเช้าไปไหน ตื่นเช้าออกไปได้กอล์ฟ เราก็ว่าได้กอล์ฟยังไง มันไม่ใช่เรื่องราวต่างๆ เหมือนฟ้าลิขิตแหละ เราอยากไปอยากมีชีวิตดีกว่านี้ อุ้มลูกไปแล้วตกลงกันว่าอาทิตย์หนึ่ง ค่อยไปรับที่โรงเรียน แรกๆโอเค แต่พอช่วงหลังเขาเอาลูกไปเลย พอเอาลูกไปก็หลอกเราว่าอยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่ จริงๆรู้ว่าบ้านอยู่ที่ไหน แต่ไม่มีสิทธิ์เข้าไปวุ่นวาย เพราะเราเลิกกันแล้วพร้อมบอกว่าถูกอดีตสามี พรากแม่พรากลูกไปนานนับสิบปี เพิ่งกลับมาเจอกันอีกครั้งตอนลูกโตเป็นหนุ่ม ทางด้านเง็กบอกว่าเคยไปเจอลูก มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งถามว่าเคยเจอลูกไหม ไปงานเดียวกันนั่งคนละโต๊ะ เขาก็ไปถาม กายจำแม่ได้ไหม แต่ก็ไม่กล้า แต่เขารู้แหละ เพราะมีคนเล่าให้ฟัง ว่าแม่เป็นแบบนี้ แม่เล่นละคร ภายหลังทุกอย่างเริ่มเย็นลง ทางด้านอดีตสามีจึงได้ให้ลูกกลับมาหาบ้าง ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เลี้ยงเขาโดยตรง แต่ก็คอยดูทุกการเติบโตของเขาจนเมื่อไม่นานนี้ ทางด้านเง็กกัลยาเพิ่งได้มีโอกาสเจอลูกแท้ๆ โดยก่อนหน้านี้เง็กบอกว่าได้มีโอกาสมาบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอให้แฟนๆได้รับรู้ เพราะถึงแม้จะอยู่ในวงการมานานหลายสิบปีแล้ว แต่ก็ไม่เคยพูดเรื่องของการแต่งงานและเรื่องภายในครอบครัวเลยสักครั้ง